สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พี่โจยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่โจจะพาเดินดู ต้นไม้ดอกไม้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเขียวๆค่ะคุณผู้ชม มาตามมาเลย นี่ อันนี้เขาเรียกพิอูนภาษานอร์เวย์นะคุณผู้ชม ภาษาไทยพี่โจไม่รู้อะค่ะ อันนี้จะเนี่ยค่ะ ดอกมันจะใหญ่ๆ อันนี้ใกล้น่าจะเหี่ยวแล้วค่ะ ต้นมันล้มน่าจะหักค่ะ สวยๆค่ะ อันนี้จะเป็นไฮเดรนเยีย เป็นดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นหอมเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นกุหลาบค่ะ นี่กุหลาบออกดอกแล้วค่ะ แม่แปลงผักพี่โจ สตรอเบอรี่ค่ะ ออกลูกใหญ่แล้วค่ะ แอปเปิ้ลค่ะคุณผู้ชม ต้นแอปเปิ้ล คุณผู้ชม อันนี้ต้นไหลนะคะ ต้นไหลเห็นไหมคะ มันมีราก ถ้าเกิดว่าเอาดินกลบอะค่ะคุณผู้ชม มันก็จะขึ้น เงี้ยค่ะ สมมติว่าเราเอาดินกลบ มันก็จะขึ้นนะคะ พี่โจปลูกหอม ปลูกกระเทียม ถั่วลันเตาค่ะคุณผู้ชมขึ้นเยอะแหละ นี่ถั่วแขกไม่รู้อะไรมากินใบ เป็นพวกแมลงพวกเพลี้ย นี่ค่ะ นี่พี่โจก็ปลูกผักสลัด ผักสลัดตัวนี้ค่ะขึ้นแล้วผักสลัด ผักสลัด นี่ต้นบลูเบอรี่พี่โจ ต้นนี้ไม่ออกดอกเลยค่ะ แต่อีกต้นหนึ่งมันออกดอกอยู่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมต้นบลูเบอรี่อีกต้นหนึ่งนี่กำลังมีดอก ลูกใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ลูกมันจะใหญ่ๆนี่ค่ะ ต้องรอดูค่ะว่ามันจะ นี่ ดอกไม้ค่ะ คุณผู้ชม ไม้สวยๆ ต้นพลัมค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูลูกพลัม นี่ คุณผู้ชม ลูกพลัม นี่คุณผู้ชมเยอะเลย อันนี้ก็ต้นแอปเปิลเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ต้นนี้ลูกดกมากเลยค่ะ ต้นนี้ไม่มีลูก อันนี้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ อันนี้ก็แอปเปิลนะคะ ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ แอบดูสามีพี่โจ ล้างบ้าน บรรยากาศงามๆหน้าร้อนของนอร์เวย์นะคะ Hva gjør du?
Du fikk svivene på disse. Jeg skal ta og rengjøre her seinere i dag. Vi får litt grann her også.
วันนี้พี่โจก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ พี่โจรบกวนกดติดตามให้พี่โจด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ